เฮ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนไม่ไหวโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยแกเป็นใครเนี่ยโอ้ยไม่เอาแล้วโอ้ยแม่จ๋าโอ้ยโอ้ยแค่อยากกินข้าวเฉยๆขอโทษ โอ้ย
กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F สิบสอง ด้วยนะครับผม ผมมีนามว่าโอแมนเด็กที่มีความอัจฉริยะที่สุดในโลก <laughs> ผมเองได้โดนส่งมาทำภารกิจในเมืองลอสซันโตสประเทศของ จี ที เอ นั่นเอง ผมมีความหล่อเท่ ผมมีความสุขุม และผมก็คอยเฝ้าดูเมืองอันแสนงดงามแห่งนี้อีก ด้วย
Oh my God!
ผมจะจับตามองทุกสิ่งทุกอย่างทุกฝีก้าวในเมืองนี้ ไม่ว่าจะรถวิ่ง หรืองานศิลปะอันสวยงามที่วัยรุ่นในเมืองนี้ได้สร้างขึ้นไว้ ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกัน แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีเรื่องวุ่นๆอะไร เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะใครโทรมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอ๋อเอ้ยเอ้ยแต่ผมก็ไม่เป็นอะไร เออเออ สวัสดีครับ ผมมีนามว่าก้าครับ ผมเองชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาก และผมก็มีฮีโร่อยู่คนหนึ่งที่เป็นไอดอลของผม นั่นก็คือโลนไซตามะ ทุกวันผมเองก็จะออกมาวิดพื้นร้อยครั้ง
Oh my God!
วิดอยู่อย่างนี้ วิดอยู่คนเดียว วิดแบบไม่รู้จะวิดอะไรแล้วครับ ผมเองอยากแข็งแกร่งให้ได้ครึ่งของไซตามะบ้าง ผมทำทุกวิถีทางที่ไซตามะเคยพูดในการ์ตูน เพราะผมเองก็เป็นเด็กชายช่างเพ้อฝันหนึ่งคนเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้ วันนี้ผมแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ในส่วนที่ผมใช้ฝึกมากที่สุดนั่นก็คือส่วนขา ตัวผมเองไม่ว่าจะเวลาไหนผมจะวิ่งจนลืมวัน ลืมเดือน ลืมตะวัน ลืมทู ลืมที ลืมโฟ เอโอ มุกอะไรของผมเนี่ย เห็นไหมครับ เวลาผมวิ่ง ไม่ว่าจะเช้า สาย บ่าย เย็น ผมก็จะวิ่งไม่หยุด เพราะผมคิดว่าสักวันหนึ่งผมจะกระโดดสูงและบินได้เหมือนไซตามะ และในทุกๆวันที่คนอื่นเขาเห็นว่าผมเพ้อเจ้อ ผมก็จะมาฝึกพลังหมัดอยู่บนดาดฟ้าคนเดียว แบบไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร พร้อมทั้งหมัดเท้าเข่าศอกที่มีอยู่ในมวยไทยทั้งหมด เพราะผมคือก้าฟรีไฟ ผมจะฝึก ฝึก และก็ฝึกอยู่คนเดียวอย่างนี้ ชีวิตของผมไม่เคยที่จะมีเรื่องชกต่อยกับใคร จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง เฮ้ย ฉันไม่ชอบแกเลยไอ้เจ้าก้านี่แน่ทำเป็นมวยเหรอ ผมไม่อยากทำร้ายคุณนะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นผมก็จะจัดการคุณนะ เฮ้ยนี่แน่ฟันศอก โอ๊ยฉันเจ็บนะ นี่แน่จะสู้ผมเหรอ นี่แน่ โอ้ย เออ ไอ้เจ้ากล้าไอ้เจ้าบ้าผมบอกว่าผมไม่อยากทำไงเฮ้ยนี่แน่อาจืบหลบนี่แน่นี่แน่เฮ้ยฝากลูกเมียข้าด้วย
มีมี
เฮ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยเหมือนจะเป็นไข้เลยขอนอนพักก่อนดีกว่า อืมชีวิตของก้านี่มันก็สบายนิดนึงนะครับ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มและจากไปยังไปคิดถึงหัวมีเหาแต่เราไม่อยากเป็นเหา เพราะคิดถึงเธอเป็นไร ไอ้เพลงอะไรของฉันเนี่ยไว้ หิวข้าวเหลือเกินไปหาข้าวกินดีกว่าเฮ้ยเอออืมไปหาข้าวกินดีกว่าข้าวอยู่ไหนนะเอ้ยเออตังก็ไม่มีเลยตั้งแต่ลูกพี่ปล่อยเราออกมาเนี่ยเอ้ย เจ้าเขียวกับเจ้าบูมันไปไหนของมันเนี่ยปล่อยให้ฉันมานั่งชิวอยู่ริมหาดทรายคนเดียวนี่เจ๊ ขอตังค์กินข้าวหน่อยดิ นี่แกอย่ามายุ่งกับฉันนะไอ้ขอดีๆนี่นะ โอ้ยตังหล่นมาแล้วขอหนึ่งปึกนี่แน่ เดินต่อยผู้หญิงริมหาดทรายเดินยิ้มและจากไปไปหารถกินข้าวดีกว่าไปหาซื้อข้าวกินกันถอยหน่อยพระเอกมาแล้วถอยถอยถอยหิวข้าวไฟ ถอยไปให้หมดเลยโอ้ยเฮ้ยอะไรมีอะไรฮะมีอะไรมีอะไรไปเลยไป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 ผมจะกินข้าวถูเดี๋ยวต่อยเลย เฮ้ย ว้าวเฮ้ยได้ตังค์มาแล้วก็ต้องไปหาข้าวกินก่อน จะเอพระเอกมาแล้วหิวข้าวมากๆเลย ว้าวโอ้เฮลิคอปเตอร์นี่นะนี่นี่นี่ยิงคอปเตอร์เลย โอ้โห เอาไม่หนีเหรอไม่หนีไม่หนีก็ดึงหัวดินี่แน่ดึงหัวดึงหัวมันจะฟักเอาดึงหัว เฮ้ยนี่ถอยออกไปหมดเลยฉันจะมากินข้าวเนี่ยเข้าใจไหม
เออเมื่อกี้เสียงใครเขายิงอะไรนะ เออกล้าต้องลุกไปดูสักหน่อยแล้วครับ
เข้าใจไหมว่าคนโมโหหิวเนี่ยฮะเฮ้ย
Oh my god.
ข้าวอยู่ไหนฉันจะต้องกินข้าวให้ได้เฮ้ยร้านข้าวปิดหมดเลยเฮ้ยโมโหแล้วนะ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงนะ
เฮ้ยแกเป็นใครโอ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยอยากจะเปรียบมวยใช่ไหม
เข้ามาเลย
นี่นะ
โอ้ย
ไอ้โอ้ยเดี๋ยวอุ้ยหมัดหนักโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนีก่อน เฮ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนไม่ไหวโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยแกเป็นใครเนี่ยโอ้ยไม่เอาแล้วโอ้ยแม่จ๋าโอ้ยโอ้ยแค่อยากกินข้าวเฉยๆขอโทษ โอ้ยขวางทางนี่ไอ้เจ้าพวกบ้านี่
เฮ้ยอย่าไปต่อยคนบริสุทธิ์นะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันสามารถเรียกพวกนี้ด้วย
ทุกทุกคนลุมมาเลยครับ
เฮ้ยแกถอยไปนี่นะเฮ้ยนี่นะอย่ามายุ่งกับฉัน นี่นะ โอ้ยโอ้ยเจ็บไม่ไหวแล้วโอ้ยไปก่อนดีกว่าไปเพนก่อนเนื้อ เดี๋ยวฉันจะกลับมาเอาคืนแก
เฮ้ยทุกคนไม่เป็นไรนะครับ
เฮ้ย
กล้านายนี่สุดยอดมากๆเลย ใช่แล้วล่ะนายสุดยอดมากเสื้อนายไม่ใส่นี่นายเท่มากเลยแต่พี่ๆครับการดูดบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แต่ก็ขอบคุณพวกพี่มากเลยนะครับผมที่ช่วยคนแถวนี้ไว้เออไม่มีปัญหาหรอกแค่เจ้าหน้ากากตลกตลกตัวนึงนะแต่ผมว่าเขาเหมือนจอมโจรที่เคยออกทีวีเลยนะครับ
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเหลือเกินโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย ไอ้เด็กพวกแกทำอะไรอยู่เนี่ย
เออลูกพี่เป็นอะไรอะครับผมเอา
เออฉันกระโดดกระเตอร์มาสิโอ้ยดูขาจะเจ็บไปหมดเลยพวกแกสองคนเตรียมตัวให้ดี
เออได้ครับลูกพี่แต่ลูกพี่จะไปไหนล่ะครับ
ก็ไปเอาคืนฟ้าโอ้สภาพฉันอย่างนี้แล้วนักมวยตักต่อยนั่นน่ะมันทำให้ฉันเจ็บขาไปหมดเลยเฮ้ยพวกแกเตรียมตัวให้ดีไป let's go เฮ้ยตามมามันอยู่แถวๆนี้แหละเฮ้ยเจ๊จะมาเดินอะไรตรงนี้เนี่ยไป
เฮ้ยลูกพี่เอาใจเย็นๆก่อนเราจะมาเคลียร์กับมันนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่สนหรอกนั่นไงมันยืนรอเราแล้วเห็นไหมเฮ้ยเจ้าเด็กบ้านี่แหละที่ทำลายร่างกายฉันน่ะ เฮ้ยแก
เออ ว่าว่าไงครับผม
เฮ้ยแกจะมาบอกว่าว่าไงเหรอแกเป็นคนทำร้ายร่างกายฉันแกจะไม่ได้อะฮะ
ใช่พวกนี้เนี่ยนะทำร้ายลูกพี่เจ้าตัวคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ดิฉันสู้มันไม่ได้ไงเจ้าพวกงั่ง
เออผมว่าคุณอย่ามาก่อกวนแถวนี้ดีกว่านะครับไม่งั้นผมจะหมัดหนักมากเลยนะครับคุณสามคนก็เอาผมไม่อยู่หรอกครับ
เฮ้ยแกจะมาขู่ฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่อย่ามาขู่พวกฉันอย่างนี้ไม่ได้นะเฟ้ยไม่งั้นแกจะโดนดี หรือว่าแกอยากจะมีปัญหากับฉันล่ะฮะ
เออถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมก็พร้อมรับคำท้าครับ
Oh my god.
เฮ้ยได้เลยจนนักมวยตกอับ
เฮ้ยคุณว่าผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฮ่าแน่จริงฉันจะบุกแกก่อนละกันเฮ้ยพวกแก
ครับลูกพี่
จัดการมัน
เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเล่นปืนกันเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยโอ้ยนี่นะเล่นปืนเหรอนี่นะนี่นะเอ้ยเอ้ยนี่นะเล่นปืนเหรอตายซะเอ้ยเออสลบ เฮ้ยแกเฮ้ยกระทืบเจ้าเขียวเหรอเฮ้ยนี่แกเล่นอาวุธอย่างนั้นเหรอเฮ้ยแกจะหนีไปไหนเฮ้ยมานี่เดี๋ยวนี้เฮ้ยจำอะไรฉันไม่ได้หรอกเออเฮ้ยนี่นะโอ้ย นี่นะเอาหัวมงเป็นไงล่ะนี่เออสลบ เฮ้ยฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเข้ามาที่นี่เข้าใจไหมเจ้าตัวสีแดง
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเจ้าลูกน้องทั้งสองคนไม่ได้เรื่องเลยไม่งั้นเดี๋ยวฉันเอง ไอ้นี่แกโอ้ยเอเคมังกรของฉัน
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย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 หลบก่อนเฮ้ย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 
เฮ้ย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
โอ๊ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยถ้าเรามีพลังของไซตามะคงจะดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยไปหมดแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย
โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ยเจ็บโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยเฮ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ได้การละต้องรีบตามไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยน้อยแน่แก
จืบมือ
เฮ้ยอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันไง
เฮ้ยโอ้ยเออเออ
นี่นะนี่นะนี่เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรออ้า เอ้ย นี่นะ
อ้ายโอ้ยอ้ายโอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยไม่เอาแล้วแม่จ๋า
มีมี เฮ้ยนี่นะ นี่นะ นี่นะ
เออทำไมฉันถึงมาทำงานหนัก
เฮ้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแกทำงานหนักเลยเพราะแกเป็นคนไม่ดีต่างหากล่ะเฮ้ยฉันไปก่อนนะพลังไซตามะจึงเฮ้ยจึงเอ้าจึงเฮ้ยจึงเอ้าบินไม่ได้แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่นะพลังกล้าหมดแล้วเนี่ย
เจ้านี่ถ้าจะดูหนังเยอะไป แอะ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะว้าวซุปเปอร์ฮีโร่เออพี่สังร้อนไซตามะโว้พี่ร้อนครับผมมาขอพี่ถ่ายรูปได้ไหม เออคือฉันว่าฉันจะมาหาซื้อผักนะ เออกล้าขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับพี่ เออได้เลยแต่ว่านายต้องพาฉันไปซื้อผักด้วยนะ อ๋อได้ครับงั้นผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
มีมี
อืมป่านนี้พี่โลนไซตามะเขาจะไปไหนแล้วนะ เราพาเขาไปซื้อผักเรียบร้อยแล้วนี่นะ
เฮ้ยเด็กหนุ่มสมัยนี้นี่ช่างทะเยอทะยานสูงจริงๆเลยมีพลังเหมือนฉันจริงเหรอ
และแล้วความฝันของก้าก็ได้กลายเป็นจริงโปรดติดตาม ฟรีไฟตอนต่อไป